สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้แบมมอสของเราก็เริ่ม เริ่มโอเคแล้วล่ะผมว่า เราเก็บ Permican แล้วก็ให้ Duplicant กินเป็นบาร์บีคิวดีกว่าตอนนี้ แล้วก็ปิดไม่ให้กินอันนี้ เราไปเลี้ยงแบมมอสครับ ตัวพวกนั้น ที่ผมให้เขากิน sweet fry เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมมีปัญหากับอาหารนิดหน่อย ก็คือผมเริ่มเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนตัว Regalis Mammoth เพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงที่เขาเรียกว่าเป็นช่วง buffer ระหว่างรอแบมมอสโต ให้แบมมอสม่วงมันโตนะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีปัญหาเรื่องอาหารนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้เราก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ไม่น่า ไม่น่ามีผลอะไรแล้ว เพราะว่าตอนนี้อาหารการกินของเราก็แน่น อาหารการกินของเราแน่นมาก แน่นตับ ตอนนี้เนี่ย อืม ประเมินจากสายตาคร่าวๆ อย่างที่ผมบอกว่าเรา อุ้ย ทำไมตรงนี้มันดับ ไฟฟ้าของเรามันไม่พอจริงๆนะเนี่ย ผมว่าเราต้องรีบจัดการตรงนี้หน่อยละถ้างั้น อืม เอาเป็นตรงนี้เดี๋ยวเราทำเป็นห้องสุญญากาศดีกว่า ตรงนี้เป็นห้องสุญญากาศเอาไว้กันไม่ให้มันแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกัน Permican นี่เดี๋ยวเราลองเราลองเปลี่ยนให้ให้ Duplicant ของเรากินบาร์บีคิวเป็นหลักดีกว่า Permican เนี่ยมันใช้ทาโร่ในการผลิต ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาทาโร่ไปผลิตเป็นน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าเราควรจะเราควรจะแบบว่าเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอา Permican ไปทำเอาเอาทาโร่ไปผลิตน้ำมันดีกว่า เดี๋ยวเราทำ sweeper ตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยใส่เป็น auto sweeper เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่า auto sweeper ของเราอะอ่ะถ้ามันถ้ามันอยู่ตรงเนี้ย มันก็น่าจะถึงนะ หรือว่ามันต้องอยู่ลงมาตรงนี้หรออาจจะต้องเอาบันไดตรงนี้ออก ปัญหาก็คือผมไม่รู้จะเอาไอ้ตัวนี้ออกไปไว้ไหนดี ผมว่าอาจจะต้อง อาจจะต้องมีการปรับลด แต่ว่าตรงนี้ก็ลดไม่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ย pineapple ตัวนี้เพียงพอสำหรับเลี้ยงพื้นที่ตรงนี้ครับ อืม เพื่อ support ตัวโรงกลั่นของเรา เอ๊หรือผมจะขยายตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยดี เอ๊หรือว่าตรงนี้เราจะเอาเป็น sweep ตรงนี้ไม่ได้ ว่ายังไงมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ตัว sweeper เนี่ยหนึ่งตัวต้องอยู่ตรงนี้ เนี่ยเพราะว่ามันจะได้รับกับตัว sweeper ได้พอดี แล้วก็รูปพิการผมสามารถปีนขึ้นตรงนี้ได้ อาจจะต้องเจาะด้านบนนี้นิดหน่อย เพราะว่าเราไม่มีตัวไอ้นี่ครับ คือตอนนี้มันมีมันไม่มีชิปปิ้งไม่มี convoy loader เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอา loader มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็แหละตัว sweeper เราก็จะอยู่ตรงนี้ ปัญหาคือด้านล่างเนี่ยเอาไงดี <laughs> ด้านล่างนี่เอาไงดี ลบก็ไม่ได้ พังก็ไม่ได้ เจาะก็ไม่ได้ เอ้ปัญหาเรื่องเหงาการออกแบบ จะจะขยายออกขวาก็ไม่ได้ ออกซ้ายก็ไม่ได้ จะจะลดจำนวนต้นพวกนี้ก็ไม่ได้ แถมจะเอาไฟฟ้ามาจากในนี้ก็ยังไม่ได้ เราอาจจะต้องเพิ่ม ยากจัง คิดไม่ออกครับตอนนี้ เดี๋ยวผมต้องการหกบล็อกเป็นอย่างน้อย ซึ่งซึ่งถ้าผมรื้อตรงนี้ไปอ่ะ แล้วผมเพิ่มตัวเนี้ยมันเก้าสิบห้าทายเห็นไหม นั่นหมายความว่าผมไม่สามารถเก็บตรงนี้ได้หรอ เพราะว่าถ้ารื้อตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเก้าสิบหกทายพอดี กลายเป็นว่าผมไม่สามารถทำ auto ชั้นล่างนี้ได้ ไม่ได้ผมว่ายังไงก็ไม่ได้ครับ ก็คือเดี๋ยวเราอาจจะต้องแยกตัว Pineapple Farm เนี่ยออกไปเป็นอีกห้องหนึ่ง อาจจะใช้พื้นที่แถวๆตรงเนี้ย เห็นไหมตัวตัว sweeper ผมก็จะทำงานครับตรงเนี้ย ทางแก้ของผมว่า ผมว่าย้ายไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจอีกเดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้เราเริ่มมีระบบในการส่ง Palm Squid เข้าไปที่ห้องครัวละ ตัวนี้ก็จะเข้ามาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวลงนี่ออกนี่ ซึ่งก็จะลดภาระงานในการวิ่งในการวิ่งขนของของซัพพลายเออร์ผมว่าซัพพลายเออร์เรามีน้อย เห็นไหมพวกนี้ก็จะรับได้แต่ว่าปัญหาคือชั้นล่างเนี่ย ยังยังไม่มีวิธีดีๆในการจัดการกับชั้นล่างเลยยกเว้นว่าเราจะแยกออก เราจะจัดห้องใหม่ เป็นอันเนี้ยแยกออกเป็นหนึ่งห้อง ปึ้งไป แล้วตรงเนี้ยอีกหนึ่งห้องแยกไปต่างหากไปเลย แต่ว่าปัญหาก็คือตรงเนี้ยที่มันเต็ม ที่มันเต็ม <laughs> เอ้ยเอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี คือที่ตรงนี้มันเต็มแล้ว มันไม่สามารถขยายลงล่างได้ เอ๊ะ หรือได้ ถ้าผมขยายลงล่างแล้วก็ปิดประตูห้องตรงนี้ แต่ว่าถ้าปิดประตูห้องตรงนี้เนี่ย ยากเลย อย่างต้องบอกมันต้องใช้ farm station หนึ่งอัน ตรงเนี้ยผมต้อง ถ้าผมจะปิดห้องตรงเนี้ย ผมต้องเพิ่ม farm station มาหนึ่งอัน ปึ้งเข้าไป อันนี้อะไรอะ seed อันนี้ก็ seed เหมือนกัน มี iron กับ iron ยกเว้นว่าผมจะย้ายตรงนี้ไหม ถ้าผมย้ายตัวนี้ไปที่อื่นแทนอะ ผมย้าย ผมย้ายตัว polymer place ไปที่อื่น แล้วก็เพิ่มห้องตรงนี้นิดนึง เอาทางเดินตรงนี้ออกไปอ่ะ หรือย้าย ย้ายทางเข้ามาเป็นฝั่งนี้ไหมล่ะ เฮ้ย ผมว่า ความคิดนี้ดีว่ะ ย้ายทางเข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ขยาย ขยายตรงนี้ออก ตรงนี้ไม่ต้องเอาละทางเข้า แต่ว่า duplicant ของผมก็ยังต้องวิ่งมา grouping พวกนี้อยู่ดี ถ้าเราย้ายทางเข้ามาเป็นฝั่งนี้ให้หมดไปเลย เนี่ยผมเปลี่ยนตรงนี้เป็นทางเข้า เปลี่ยนตรงนี้เป็นทางเข้า เปลี่ยนตรงนี้เป็นทางเข้า แล้ว แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น auto sweeper ใช่ไหม แล้วคำถามคือ เอา farm station ไปไว้ตรงไหนดี ถ้า farm station เนี่ยมันต้องใช้แบบหกช่องอะถ้าเราปึ้งไปตรงนี้เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราอาจจะต้องมีสองห้องตรงนี้ ปึ้งไปตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้อันนึง แล้วก็เจาะทางเข้าตรงนี้ เจาะทางเข้าตรงนี้ ต้องลองดูอะผมว่า อย่างแรกเลยคือเดี๋ยวเราต้องทำทางเข้าใหม่ ทีนี้เนี่ย ผมมองว่าถ้าเราถ้าเราทำทางเข้าฝั่งนี้ปุ๊บอะกลายว่าบันไดฝั่งเนี้ยไม่จำเป็นเราสามารถใส่ auto sweeper ตรงนี้ได้ ใส่ auto sweeper ตรงนี้ปึ้ง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น sweeper ใส่ตรงนี้เป็น auto sweeper แล้วก็เพิ่ม payload ตัว convoy loader ตรงนี้เข้าไปใส่เข้าไปตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีก จากนั้น sweeper ก็จะคอยกวาดเข้ามา แล้วอันเนี้ยก็จะเก็บเข้าไป นี่อะไรเนี่ย อืม ผมคิดว่าเป็นไปได้ เป็นไปได้อยู่ เรารื้อตรงนี้ก่อน เราแก้ตรงนี้นิดนึง แล้วทางเข้าอ่ะ ผมมองว่า เราสามารถปรับแก้ตรงนี้ได้นะ โดยการเปลี่ยนตรงนี้เป็นตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เลื่อนนี้ออก อาจจะเป็นตรงนี้เนี่ย แล้วก็เปิด ถ้าเราเปิด ไม่ได้ชน ทางเข้าใหม่ จริงๆมันมีทางเข้าก็คือทางนี้แหละ แต่ว่ามันจะอ้อม ปัญหาคือมันมันอ้อมครับ แต่ถ้าเราปิดแค่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราถ้าเราปิดตรงนี้ไป ปึ๊บ ปิดตรงนี้แล้วก็ เชื่อมตรงนี้ให้เป็นห้องเดียวกัน จากนั้นทำทางเข้าฝั่งนี้ ได้ผมว่าได้ อันนี้ความคิดดีเลย โอเค เดี๋ยวเรา จัดการตรงนี้ก่อน ผมว่าเป็นความคิดที่ดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำตัว loader เนี่ย เอาไพ pineapple เนี่ยโหลดเข้ามาในนี้เลย ซึ่งเราก็จะลดปัญหาเรื่องของคนงานเรา ก็คือคนงานผมจะไม่ต้องวิ่งเอาอาหารมาเติมอีกละ ตอนนี้เราจะทำระบบ auto เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยผมจะทำ auto เติมอาหาร ก็คือทำ ทำรางโหลดสำหรับโหลดอาหารเข้าฟาร์มเลย ซึ่งก็จะลดปริมาณ การงานของตัว duplicant เรางาน supply ของ duplicant เรา โอเค เดี๋ยวเราเตรียม ในส่วนของ water lock เป็น airlock น้ำก่อนแล้วกันนะ ว่าจริงตรงเนี้ยผมอยากเปลี่ยนให้เป็น palm squeeze ให้หมดเลยนะ แต่ว่าแอลกอฮอล์ของเราอะการผลิตของเราอะมันยังไม่เพียงพอที่จะหล่อเลี้ยง ปริมาณขนาดนั้น ตัวนี้มันก็เลยเป็นเป็นแบบชั่วคราวเนี่ย แล้วก็ดูปริมาณการใช้ทรายของเรา การใช้ทรายของเราค่อนข้างน่าเป็นห่วง ค่อนข้างค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับตอนนี้ ปริมาณทรายของเรา แต่ว่าถ้าถ้าสังเกตคือตอนนี้เราเริ่มมีแหล่งผลิตโกอมันกัมละ ก็คือตัว Regal Mammoth ของผมเนี่ย เป็นตัวเครสตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวนะ ทองอมันกัมนี่ ตอนนี้เรามีหนึ่งตันกว่าๆละ จากจากการผลิตโดยฟาร์มตัวนี้ ซึ่งตัวเนี้ยผมมองว่ามันเป็นแบมมอสนี่เป็นอะไรที่แบบ โอ พี สุดๆ เพราะว่านอกจากผลิต fiber reed แล้วยังสามารถผลิตแร่ได้ด้วย มันเป็นแบบวงจรชีวิตที่แบบครบวงจรสุดๆ แบบครบมาก ครบครัน นี่แล้วตรงนี้เราก็เริ่มมีแบบ เฮ้ยแต่ถ้าตรงนี้ผลิตอาหารมัน มันไม่ถึงนี่นะ กำลังคิดว่าเดี๋ยวเราจะย้ายตรงเนี้ยไปทำให้มัน ให้มันเป็นที่เป็นทางกว่านี้ ตรงโซนเผาแร่ของเราเนี่ย เพราะตอนนี้มันไม่ต้องใช้แบบชั่วคราวละ เราใช้แบบวนลูปได้ ซึ่งก็น่าจะจบภายในฤดูที่สามร้อยพอดี ซึ่งตอนนี้อุณหภูมิตรงนี้มันเริ่มลบ จากตอนแรกมันติดลบสามสิบองศาเนี่ย มันเกิดจากความร้อนจากหลอดไฟเนี่ยมันกระจายออกมาทำให้ ตัวเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มลดแล้ว น่าจะผลิตได้อีกสักสักระยะหนึ่ง แล้วก็น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วครับ โอเคเรามาทำ liquid rock กันดีกว่า อืมมันกลายเป็นน้ำแข็ง อ่ะทำไม ทำไมมันเป็นงั้นล่ะ อาจจะต้องใช้เนกตาแทน อืม liquid rock ตรงนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้อุณหภูมิมันติดลบค่อนข้างเยอะ เราต้องใช้อย่างอื่นแทน ซึ่งอาจจะเป็นน้ำมัน ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องขยับอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ยกพื้นนี้ขึ้นมา แล้วจากนั้นเราจะเอาน้ำมัน เอามาต้มตรงนี้ก่อนชั่วคราว เอาทาโร่มาต้มตรงนี้ก่อน สักสิบกว่ากิโล เขาเรียกว่า ใช้ความร้อนจากตัวนี้ให้เป็นประโยชน์หน่อย เนี่ยเอาทาโร่ตรงนี้มา เปลี่ยนให้เป็นน้ำมันดิบ จากนั้นเอาน้ำมันดิบไปทำ airlock แทน พอมันขึ้นถึงแปดสิบองศาปุ๊บมันก็จะ ปรึ๊บแหมเป็นน้ำมันดิบ ต้องรีบออกนะเพราะว่าน้ำมันดิบตรงนี้ร้อนเดี๋ยว เดี๋ยวมันเปลืองไฟ ไอ้นี่หรอก โอเค อย่างที่บอกว่าชั่วคราวเฉยจากนั้นเราเอาน้ำมันดิบเนี่ย มาตรงนี้ เพื่อทำเป็น ตัว airlock โอเคเราได้ airlock ตรงนี้ละเสร็จแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวเรารื้อออก เอ๊ะอย่าพึ่งดีกว่า โอเคเราจะเปลี่ยน ตรงนี้ใหม่ จากนั้นก็ติดประตูตรงนี้เพื่อแบ่งห้องเพื่อแยกโซนระหว่าง สองโซนนี้ครับ แล้วก็ติดตัว sweeper ตัวนี้เข้าไป ปัญหาก็คือตัวนี้มัน มัน sweep มาไม่ถึง ผมว่าเราอาจจะถ้าเราขยับลงมาตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันจะ sweep ถึงตัวนี้ไหมแต่ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะเราอาจจะต้อง เปลี่ยนแผนใหม่ อ้าวแล้ว น้ำมันโดนดีดลงมาข้างล่างเหรอ อะไรกันครับนี่ โอเคทีนี้เราก็จะได้ห้อง ห้องที่ครบวงจร สักที อ่ะตอนนี้คือเราสามารถผลิตตัวนี้แบบครบวงจรได้แล้วโดยที่วัตถุดิบที่ได้จากตรงนี้ครับจะถูกส่งตรงไปที่ จะถูกส่งตรงไปที่ตู้เย็นในห้องครัวเลยตัวตัวแครอทม่วงของเราเนี่ยตอนนี้คือคนงานผมมีหน้าที่แค่เก็บเกี่ยว กับ มาคอยใส่ปุ๋ยนะ ตัว sweeper นี่มันเก็บเอทานอลได้ด้วยแฮะ เหมือนว่าจะมีปัญหาละถ้าอย่างนั้น อืม มันเก็บเอทานอลได้ ผมว่าผมอาจจะต้องทำ แท้งสำหรับใส่เอทานอลครับ ทีนี้ปัญหาจะมีอย่างเดียวก็คือ pineapple pineapple จะเป็นปัญหาของเราในระบบนี้เพราะผมยังไม่มีตัวแบบ แยกว่าเอ๊ะ pineapple เราส่งไปไหน นึกออกไหม เราเรายังมีปัญหาตรงนี้อยู่ก็คือ pineapple เนี่ยเราไม่มีที่ไป อืมถ้าผมจะส่ง pineapple ไปที่นี่เลยเนี่ยมันก็จะต้องหยิบมาจากนี่แล้วก็ วิ่งลงมาปึ๊บลูดลงมาปึ๊บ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  ลูดลงมาปึ๊บตรงนี้แล้วก็ใส่ซึ่งผมมองว่ามันไม่ไม่ work เราควรจะมีตัวแยก เป็นตัวแยกไหมเรามียังทำไหมยัง convoy shut off ยังนี่นะ convoy meter โอเคผมว่าเราต้องมี ต้องมีตัวนี้ครับ แต่ว่า อืม ผมจะต้องส่งยานอวกาศละ ถ้าเราจะเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีสีส้มเนี่ย เราต้องส่งยานอวกาศขึ้นไปเก็บข้อมูลในอวกาศ ทำไม ทำไมตรงนี้มันถึงพัง โอเค เปลี่ยนแผนใหม่ ตัวนี้มันเป็นไรไม่รู้ มัน เดี๋ยวเราแก้ตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เนี่ยมันมันเหมือนตัว airlock เรามันพัง ผมไม่รู้มันพังเพราะอะไร แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน airlock ใหม่เป็นใช้น้ำมันอย่างเดียวไปเลย เพื่อ เพื่อแก้ปัญหาแบบ ถาวร ใช้เอทานอลตรงนี้ก็ได้ ว่าแรงดันมันน่าจะเยอะข้างในเนี่ย หรือเป็นเพราะอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น airlock แบบน้ำชั้นเดียวก็ได้ ไม่ใช่ปัญหา เคลียร์นี้เต็ม เต็มเพราะว่า brine ice กับเอทานอล เอทานอล เอทานอล โอเค บิวคลังสำหรับ เก็บเอทานอลตรงนี้ จากนั้นเอาเอทานอลมาใส่ตรงนี้ครับ ผมต้องการเทคโนโลยีนี้อะตัว solid filter ครับ ก็คือเป็นเป็นเหมือนแบบเราได้ใช้รางเดียว แล้วก็ถ้าเจอของก็แยก เจอของก็แยกใช้รางหลัก ขึ้นลงขึ้นลง โอเคเราจะเอาเอทานอลมาอัดเข้าใส่ถังตรงนี้ไว้ก่อน เอทานอลที่มันเหลือตามพื้นพวกนี้ครับ เห็นไหมตัวนี้ก็จะเริ่มขนเอทานอลมาเก็บละว่าผมลืมไป <coughs> ตรงนี้มันใช้เก็บคาร์บอนไดออกไซด์ โอเค ตอนนี้เรา missing research station เราต้องใช้ station ก็คือตัวนี้ครับ เป็น visual ถ้าเราอยากได้ solid filter นะ เราต้องใช้ครับ แล้วเราก็ต้องมี skill ด้วย skill researcher ของเราปังก็ให้ โอเค researcher เรามี skill แล้ว แล้วตรงนี้ผมจะเก็บอะไร อ๋อ ทาโร่ <coughs> ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอไฟฟ้าเราเริ่มเหลือนะ ผมจะเริ่มทำฐานชาร์จ แล้วก็สร้าง สร้างเป็นตัวไอ้นี่ครับ ตัวขนของ เพื่อช่วยในเรื่องของ supply ของเรา แต่ว่าอย่างที่เห็นไฟฟ้าผมมันก็ยัง ยังขาดขาดอ่ะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการเรื่องไฟฟ้ากันดีกว่า ตอนนี้ผมว่าเรา เรามีทางเลือกไม่มากเท่าไหร่ครับ ผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็นไอ้นี่ก่อน ไฟฟ้าเราขาด ผมว่าเราอาจจะต้องหยุด หยุดเทคโนโลยี สักระยะ หยุดวิจัยก่อนครับ เพราะว่า อันนี้ไฟฟ้าเรามันไม่พอ เดี๋ยวเราทำโรงไฟฟ้าตรงนี้เพิ่มก่อนดีกว่าว่า ไม่ได้ดิ จริงๆ จริงๆ ตรงนี้มันเป็นสุญญากาศไม่ได้ มันต้องเป็นตรงตั้งแต่ตรงนี้เลยดิ อื ต้องปิดตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องเป็นสุญญากาศให้หมด แต่การที่จะทำให้มันเป็นสุญญากาศตรงบันไดเนี่ยก็ ก็ยากอยู่นะ